สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการแข่งขันชกมวย UFC นะครับ ตอนนี้อยู่ในไฟท์ที่ 47 แล้วนะครับ ก็ผ่านมาอย่าง ยากลำบากนะครับ ก็วันนี้จะไม่รู้ว่าจะจบไว นะครับ หรือว่าจะช้ากันแน่นะครับ วันนี้ก็ฟิตซ้อมมาอย่างดีครับ วันนี้แต่ดูจาก หน้าตาที่คู่ชกของเราแล้วนะฮะ โอ้โห ผมว่า ไม่ธรรมดาแน่ครับวันนี้ จากการแข่งขันนะครับ ตอนนี้เราเลเวลนะครับอยู่ที่ 5 นะครับ แต่คู่ชกของเราเนี่ยเลเวล 12 แล้วนะครับ ถามว่าเหนื่อยไหมวันนี้บอกได้เลยครับว่าเหนื่อยแน่นอนฮะเพราะว่า เขาหนักทุกลูกครับ หนักทุกลูกเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้ ผลจะเป็นยังไงผมลืมปิดอีกแล้วปิดการแจ้งเตือนอีกแล้วลืม ไม่รู้ผลจะเป็นยังไงครับวันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันฮะ ไม่ให้เสีย เวลาลุยกันไปครับ โอเค โอ้โห ดูจากหุ่นนี่ ไม่ธรรมดาจริงๆนะ ไฟนี้ขอให้ผ่านไปได้โดยแบบสบายๆฮะ โอเค เริ่มต้นครับ เราน่าจะต้องอยู่ห่างๆไว้ตรงนี้ก่อน แยบได้แยบครับต่อยได้ต่อยครับ โอ้โห มาไปครับต่อยได้ต่อยครับ อยู่รอบนอกไว้ก่อน เราต้องเล่นเชิงไว้บ่อยๆฮะ โอ้โหหมัดหนักฮะเพื่อสู้หมัดหนักเรายิงยาวไว้ก่อนครับยิงยาว1 2 1 2ไปก่อนฮะ1 2ไปยาว โดดชกไปหนึ่งทีนะฮะ1 2 1 2 1 2ยาวๆไปก่อนครับ ถอยมาสักนิดหนึ่ง1 2ยาวๆกระโดดชกไปอีกหนึ่งทีนะฮะเราปัดได้ก่อนครับ เราเล่นวงนอกไว้สักนิดหนึ่งฮะ ยับ1 2 1 2กระโดดชกไปหนึ่งทีนะฮะ เราต้อง เน้นวงนอกไว้สักนิดหนึ่งเราได้เปรียบส่วนสูงนะฮะเราได้เปรียบส่วนสูงโดดชกไปหนึ่งทีนั่นยังไงครับผม เราต้องหาใช้วงนอกไว้ครับยับ1 2 1 2ไว้ก่อน1 2 1 2กระโดดชกไปหนึ่งทีแหมไม่ได้โดดชกฮะอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตพลาดไปครับถอยไปสักนิดหนึ่งนะฮะโอ้โหเห็นฮะหมัดเขาหนักทีเดียวฮะ1 2ยาวๆ1 2ยาวๆ1 2ยาวๆก่อนโดดชกไปหนึ่งทีนี่ครับผม โอเคครับตอนนี้คะแนนกำลังสูสีสูสีนะครับ1 2เราอย่าไปพลาดโดนอะไรเด็ดขาดครับ1 2ไว้ก่อนครับ โดดชกไปหนึ่งทีครับถอยไปก่อนครับถอยถอยถอยครับ เข้าล็อกครับ ล็อกแล้วเราเล่นพักพื้นฮะทุ่มไปก่อน ชกไปก่อนครับชกไปก่อน ชกไปก่อน ทุบไปหนึ่งทีสอกไปนะครับ ตอนนี้เขากำลังจะเด้งหลุดจะเด้งหลุดเราได้เปรียบอยู่ฮะเราได้เปรียบอยู่ทุบไปทุบไป ทุบไปอีกทีครับ เราสับไปก่อนสับไปก่อน เราดึงเวลาฮะเวลาเหลืออีกแค่8 วินาทีจับล็อกไปจับล็อกไปครับ ล็อกไปแล้ว อีก8 วินาทีเท่านั้นอีก โอ้โหหมดเวลาฮะ
Winner by judge's decision,
เดี๋ยวเรามาดูผลคะแนนตัดสินกันครับ
Alexander Gustafsson.
แช่โอเคฮะเราชนะคะแนนมาครับ ไปครับ วันนี้มียาวฮะถ้าเกิดเรา ทำสถิติอย่างนี้ได้ดีๆไปเรื่อยๆนะครับผมว่าเดี๋ยวยาวแน่ฮะไฟที่48ครับ ไปลุยกันเลย เขาเลเวลที่12ครับเราก็ยังเลเวลที่5อยู่นะครับ ดูไปครับ ถ้าเรายังใช้ เทคนิคการชกเหมือนเดิมๆมาผมว่ามันก็น่าที่จะผ่านไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราบูบาบเข้าไปผมว่า เกมจบไว <laughs> โอเคแตะไม้แตะมือกันครับผมกระโดดเข้าใส่เราถอยก่อนฮะถอยก่อนครับผม ยับยาวไว้ครับยับยาวไว้ก่อนยับยาวไว้ก่อนฮะ แล้วก็ถอยก่อนถอยก่อนครับผมยับยาวไว้ฮะยับยาวไว้โดดชกไปหนึ่งทีโอเคถอยมาฮะถอยมาถอยมาครับ ยับยาวไว้ฮะยับยาวไว้โดดชกไปหนึ่งที โอ้โหไม่ทันฮะโดนสวนมาก่อน ยับยาวไว้ครับยับยาวไว้ยับยาวไว้ครับเข้าล็อกเลยครับ โอเค ไว้ก่อนทุบไปครับต่อยไปก่อน ทุบเป็นหนึ่งที เขาจะดิ้นฮะเขาจะดิ้นหลุด โอเคครับก็สาวไปก่อนฮะเราอยู่ข้างบนล็อกครับจับล็อก ล็อกไว้ ล็อกไว้ก่อนนะ ล็อกไว้ครับผม กินพลังไปฮะกินพลังครับกินแต้มไปครับกินแต้มไปกินแต้มไปโอ้กินแต้มไปโอเคเขาสะบัดหลุดฮะถอยมาฮะถอยมาฮะ เรายับยาวไว้ก่อนฮะยับยาวไปยับยาวไป แล้วก็ถอยออกมา โอเคยับยาวไปฮะโอ้โหบล็อกได้ฮะโอ้โหโดนสองสามหมัดนี่ พลังร่วงเลยฮะ เอาไปคับไปหนึ่งทีฮะ ยับยาวไว้โอ้โหเขาบล็อกได้ครับเราต้องหลบฮะต้องหลบให้ไวโอ้โห หมัดเขาหนักมากฮะเราต้อง โอ้โห ระวังให้ดีฮะ ระวังให้ดีฮะ ยับยาวไว้ยับยาวไว้ถ้าเกิดสวนกันเนี่ยฮะเราจับล็อกไว้ก่อนครับโอ้โห ต่อยหนักจริงๆฮะ อัปเปอร์คัตเข้าลำตัว เรียบร้อยเลย เราคะแนนเรากำลังทำมาได้ดีทำมาได้สวยเลยทีเดียวโอ้โห มาวิเคราะห์กันนิดนึงฮะก่อนที่เราจะแก้มือ ผมว่า คนนี้ พลังหมัดไม่ธรรมดาเราอาจจะต้องเล่นวงนอกให้มากและฉกฉวย ถ้าเกิดว่าเราต่อย1 2 1 2 3 4 1 2 3 4 อยู่นะครับแล้วเขาจะจับจังหวะเราได้เราต้องเปลี่ยนสเต็ปให้ไวครับไปเราไปแก้มือกันครับผม ถ้าเป็นไปอย่างที่ผมคิดนะ เราต้อง หลบหลีกให้ไวถอยออกให้ไวฮะ เลเวลที่5กับเลเวลที่12ครับผมไปดูกัน ก็ยังสู้กันอยู่ฮะ เขาต่อยหนักจริงๆฮะ พลังเขาค่อนข้างเยอะนะครับ เราอาจจะต้องต่อยหลายทีกว่าพลังเขาจะยุบนะฮะหรือคะแนนนะผมจะเรียกว่าเป็นคะแนนแล้วกันนะครับ โอเค เราจะต้องถอยออกก่อนฮะถอยห่างๆก่อน แล้วก็ยับยาวๆไว้ยับยาวๆไว้ครับนั่นฮะแล้วก็ถอยออกมา โอเคฮะถอยออกมา ยับยาวๆไว้ฮะแล้วก็โดดต่อยเลยฮะโอ้โหนี่ไงครับเขากำลังรอจังหวะเราอยู่ฮะ โอ้โห ยับไว้ครับยับยาวไว้ยับยาวไว้ยับยาวไว้ครับ แล้วก็ต้องรอจังหวะก่อนฮะ โอ้ยอัปเปอร์คัตซ้ายเข้ามาเขาเจอโหนกแก้มก็ดี โหลดชกอีกทีครับถอยออกก่อน ยาวไปยาวต่อยยาวไปก่อนครับต่อยยาวไปก่อนฮะ ผมว่าต่อยยาวไปก่อนฮะ กระโดดชกอีกทีโอ้โหนี่ไงฮะ อัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัตเขาน่ากลัวฮะ ต่อยยาวไปก่อนโอ้โหเตะปากคาง อุ้ยดีที่หลบทันฮะ โอเคเอาประคัดลำตัวฮะปิดไว้ก่อนจับล็อกไว้ โอ้โหเลยฮะเลย ยับยาวไว้ก่อนครับยับยาวไว้ก่อน โอ้โหเอาประคัดวืดไปฮะ คะแนนเรายังเป็นรองอยู่นะครับกระโดดต่อยไปที่หนึ่งทีครับ ยับยาวไว้ครับยับยาวไว้โดดต่อยไปหนึ่งที นั่นแหละครับนั่นแหละครับกำลังทำมาได้สวยฮะ ยับยาวไว้ครับยับยาวไว้ยับยาวไว้ครับ ถ้าเป็นอัปเปอร์คัตหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเข้าใกล้เกินไปหน่อยฮะโอ้โห โอ้โห โอ้โห พลังหมัดเขาน่ากลัวฮะ พลังหมัดเขาน่ากลัวทีเดียวโอ้โหโดนอัปเปอร์คัตซ้าย เราไม่ต้องแลกแล้วครับเราต้องแลกแล้วครับ ตอนนี้เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วฮะ เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ต้องใส่แล้วครับต้องใส่แล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้วฮะ อีก2 วินาที โอ้โห มารอชมผลประกาศกันครับ ดูคะแนนสักนิดหนึ่งฮะโอ้ เราแพ้คะแนนครับผมแพ้ไปอีก1ไฟท์ครับ โอ้โหคนนี้สุดยอดจริงๆเราสาวว่าเราเตรียมพร้อมแล้วนะ ก็ยัง <laughs> โอ้โห2ไฟท์แล้ว แต่ขอแก้มืออีกสัก1ไฟท์ครับไป สู้กันต่อ ทีนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนแผนกันสักนิดฮะ ลองชิงบุกก่อนเลยฮะ มีอะไรใส่หมดฮะเพราะว่าเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ เราอยู่อันดับที่ล่างกว่าเขาค่อนข้างเยอะนะครับ มา โอเคโอ้โห ถ้าแลกกับเขาเนี่ยเราเสียเปรียบค่อนข้างเยอะฮะแต่ผมว่าน่าจะต้องถอยสักนิดหนึ่ง โอ้โห ยิ่งชกเขายิ่งได้เปรียบฮะ ล็อกล่างไว้ก่อนครับ ล็อกไว้ก่อน โอเค ทุ่มลงไปครับทุ่มลงไปครับ ทุ่มลงไปครับ ทุ่มลงไปครับจับล็อกไว้ครับ เหลือเวลาอีก1 นาทีครึ่งครับ จับล็อกไว้ก่อนครับ ล็อกให้แน่นครับล็อกให้แน่นไว้ล็อกให้แน่นไว้ครับล็อกให้แน่นไว้ ล็อกให้แน่นไว้ ล็อกให้แน่นไว้โอเคสะบัดหลุดมาครับผม ตอนนี้คะแนนเรายังเป็นนำอยู่นะครับแต่อย่าไว้ใจฮะไม่ได้เลยครับคนนี้ พลังหมัดเขาแน่นมากฮะ นี่ฮะโอ้โห โดนเตะเข้าก้านคอ รู้สึกว่าเมาฮะรู้สึกเมาฮะ รู้สึกเมา ยังเมาอยู่ ยังเมาอยู่โอเคครับ โอเคฮะ โอ้โหแลกกันโอ้โหยังเมาอยู่ฮะโอ้โหโดนเตะเข้าไปโอ้โห เอาประคัดขวา เต็มเนียง
Defeat.
โอ้โหสวยงามฮะ เขาประคัดขวามาฮะ เราไปตั้งหน้าตั้งตาที่จะลุยเขาอย่างเดียวครับโดนอัปคัดขวามา โอเคครับ ผมว่า เราต้องซุ่มซ้อมกันอีกสักนิดครับซุ่มซ้อมอีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกับไฟนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เป็นการไลฟ์สด การชกมวย UFC สั้นๆครับแต่ก็เร้าใจครับผมพยายามที่จะไลฟ์สดเล่นเกมกันทุกวันประมาณ 2 ทุ่มนะครับเรามาพบมาเจอกันได้ฮะว่าแต่ละวันจะมีเกมอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ จอนน้อยเราต้องลาไปก่อนครับวันนี้ผมหรั่งเจริญครับบายสวัสดี